อาจารย์สอธนาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาของสำนักพรหมศาสตร์นะครับ ท่านเล่าว่าเมื่อวันที่15มิถุนายน2520ท่านเดินทางไปทำธุระบางอย่าง ถือโอกาสไปเยี่ยมเยียนพวกเพื่อนๆที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อนคนหนึ่งก็ทราบว่าอาจารย์ธนาเนี่ย ศึกษาค้นคว้าวิชาการทางพรหมศาสตร์อยู่ก็ขอร้องให้ช่วยตรวจดูคนไข้หญิงรายหนึ่ง อายุประมาณ25ปีเป็นช่างเสริมสวย ซึ่งมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงเป็นบางครั้งและบางครั้งก็จะคลุ้มคลั่ง กล่าวคำหยาบคายออกมาผิวพรรณก็ดำคล้ำบุคลิกภาพซึมเศร้าไม่ชอบพูดจากับใคร ผิดกับครั้งที่เธอยังอาการดีๆอยู่ โดยปกติเธอเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ชอบโอภาปราศัยโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่เพื่อนบ้านแล้วก็คนรู้จักทั่วไป ไม่ช้าไม่นานหลังจากที่เธอเริ่มป่วยแล้วก็คลุ้มคลั่งอย่างที่ว่าเนี่ย เธอยังมีอุปนิสัยแปลกประหลาดคือชอบแอบกินของสดๆคาวๆในยามดึกดื่นนี่ต้องลุกจากที่นอนเดินออกมาหาของกิน ดูแล้วเธอไม่ค่อยจะมีความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองบางครั้งก็เพ้อบ่นปวดร้าวไปทั้งตัว ทางผู้ปกครองก็ได้พาตัวมารักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็พาไปรดน้ำมนต์ยังสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่แถวลาดพร้าวกรุงเทพ ก็ปรากฏว่าเธอพอจะเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาบ้างนะ แต่พอเธอกลับมาถึงขอนแก่นอาการก็เข้ารูปเดิมอีก รักษาที่ไหนที่ไหนก็ไม่เพียงแต่จะหมดเปลืองเงินทองไม่ใช่น้อย เสร็จแล้วอาการป่วยของคุณพรผู้นี้ก็ไม่ทุเลาลงเลยแต่ประการใด จนพวกญาติพี่น้องต่างพากันอ่อนใจไม่ทราบจะแก้ไขยังไงดี นอกจากได้แต่กินยาแล้วก็รดน้ำมนต์ไปตามมีตามเกิด อาการที่กล่าวถึงนี้คุณพรแกเป็นมาถึง6 เดือนแล้วงานการก็ไม่ค่อยจะทำมีแต่เพ้อคลั่งหงุดหงิดผายผอมลงมาก เพื่อน ของ อาจารย์ธนาบอกว่าถ้าหากว่าอาจารย์พอจะช่วยรักษาได้เขาจะนำคนไข้มาให้ตรวจที่บ้านของเขา เพราะว่าบ้านของเขามีหิ้งพระบูชา มีห้องพระ เมื่อ อาจารย์ธนาได้ฟังเรื่องราวและเหตุการณ์ประหลาดแล้วก็รู้สึกอึดอัดใจเพราะตั้งแต่ได้เข้ามาศึกษาวิชาการพรหมศาสตร์ทางด้านนี้ ก็ได้แต่เพียงช่วย รักษาปฏิบัติการเล็กๆน้อยๆไม่เคยทำการใหญ่ถึงเพียงนี้ แต่ด้วยความเกรงใจก็รับปากว่าจะลองดูเผื่อจะเป็นกุศลของคนไข้บ้าง แต่อย่าให้รับรองอะไรด้วยนะ ก็เลยบอกให้เพื่อนไปจัดการเตรียมเครื่องสักการะมีดอกไม้ธูปเทียนตามพิธีการที่ได้ศึกษามานะให้ไปเตรียมไว้ให้พร้อมด้วย ตกเย็นวันนั้นอาจารย์ธนาก็ไปที่บ้านเพื่อนแล้วก็ได้พบกับคนไข้ ก็เลยพาคนไข้เข้าห้องพระแล้วก็เริ่มทำพิธีตามที่ได้ศึกษาร่ำเรียนมา โดยขอขันน้ำมาเพื่อทำน้ำมนต์กับเทียนทำน้ำมนต์ เริ่มพิธีโดยถวายสักการะกราบพระแล้วก็รำลึกขอบารมีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จปรมาจารย์ครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองรักษาตัว เสร็จแล้วก็จุดเทียนเพ่งเทียน กำหนดจิตให้เป็นสมาธิ ให้ใบหน้าของคนไข้คือคุณพรเนี่ยมาปรากฏที่เปลวเทียน เพื่อจะเรียกสิ่งชั่วร้ายอัปลักษณ์อัปมงคลมาสู่ที่เทียนแล้วก็หยดน้ำตาเทียนลงสู่ขันน้ำมนต์ ในขณะที่หยดน้ำตาเทียนนั้นปรากฏว่าคนไข้เกิดอาการคลุ้มคลั่งส่งเสียงร้องโวยวายดังขึ้น อีกทั้งเธอยังดิ้นรนครวญครางอย่าทำข้าเลยอย่าทำข้าเลยได้โปรดเถอะว่าอย่างนั้น เธอแสดงอาการโดยเอามือทั้งสองข้างจับที่ขมับตัวเองแล้วก็ร้องออกมาอีกปวดหัวปวดหัวจนไม่สามารถจะทนต่อไปได้ พร้อมกับล้มตัวลงนอนดิ้นพล่านไปมาอยู่ที่พื้นห้องพระ จนกระทั่งต้องมีคนมาคอยช่วยกันจับกดเอาไว้เพราะว่าเธอดิ้นแรงมาก พอทำพิธีไปหมดแล้วทีนี้ก็หยุดดูผลก็รู้สึกว่าคนไข้ค่อยๆอ่อนลง แต่ยังคงแสดงอาการว่ายังเจ็บปวดหัวอยู่ แล้วเขาพูดจาอยู่คำเดียวว่ากลัวแล้วกลัวแล้วอย่าทำเขาเลย เมื่ออาจารย์สอได้ตรวจดูถึงได้รู้ว่าวิญญาณตนหนึ่งแอบแฝงอยู่ก็ทำการ ซักไซไล่เลียงก็ปรากฏว่ามีวิญญาณดวงหนึ่งชื่อนายทองอยู่ มาเข้าสิงแฝงในร่างคุณพร จากปากคำของวิญญาณนายทองอยู่ ซึ่งถ่ายทอดมาจากคนไข้โดยการซัก ก็ได้ความว่านายทองอยู่เนี่ย ถูกหมอผีมีวิชาอาคมคนหนึ่ง มาจับเอาวิญญาณของเขาในขณะที่วิญญาณกำลังเร่ร่อนอยู่ จับเข้าไปไว้ในรูปหุ่น มัดมือมัดเท้าแล้วก็เอาของแหลมแทงข้างหลังไว้ พร้อมทั้งกำกับด้วยเวทมนต์คาถาอันแรงกล้า วันดีคืนดีหมอผีก็จะบังคับด้วยอาคม ให้มาเข้าสิงในตัวคุณพร ก็คือคนไข้หญิงสาวนี่แหละเพื่อจะทำให้ถึงตาย ด้วยเหตุผลบางอย่างแล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัว ตามที่วิญญาณของนายทองอยู่บอก ทั้งนี้หมอผีรับจ้างเขาทำงานเนี่ยด้วยเงินค่าจ้างเพียง 2,000 บาท ความจริงแล้ววิญญาณนายทองอยู่ไม่อยากจะทำเลยเพราะว่าเขารู้ว่าคุณพรเป็นคนดี มีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่แล้วก็มีจิตใจฝักใฝ่แต่ในทางกุศล อาจารย์สอก็ถามว่า ในเมื่อรู้ว่าเขาเป็นคนดีแล้วทำไมต้องสิงสู่ทำร้ายเล่า เขาก็บอกว่าไม่ทำไม่ได้เพราะว่าหมอผีใช้คาถาอาคมบังคับให้มาทำเมื่อเขาเจ็บปวดอย่างไรเมื่อมาเข้าสิงในร่างของคนป่วยแล้วคนไข้ก็ย่อมจะเจ็บปวดตามเหมือนกับดวงวิญญาณของเขา นอกจากนี้หมอผียังทำรูปหุ่นของคนไข้เอาไปฝังอีก อาจารย์สอก็ถามการผูกหุ่นการฝังรูปฝังรอย ในที่สุดก็พยายามพูดชี้แจงโดยยกเอาบาปบุญคุณโทษมาเตือนสติวิญญาณนายทองอยู่ ว่าบาปเวรที่ทำ ที่ มันจะมีผลอย่างไรที่เข้ามาสิงร่างคุณพรจนเจ็บป่วยทรมานเนี่ย มันเป็นบาปมหันต์เขาอาจจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด ขอให้วิญญาณนายทองอยู่จงออกไปซะโดยดีเถอะ อย่าให้ต้องทำอะไรที่รุนแรงมากไปกว่านี้มันจะเป็นเวรเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆอาจารย์สอก็พูดให้ข้อคิดแล้วก็ขอร้องราวชั่วโมงเศษต่อหน้าเพื่อนๆแล้วก็ญาติของคนไข้ ในที่สุดวิญญาณของนายทองอยู่ก็ออกจากร่างไป แต่ก่อนที่จะออกไปนั้นเขาบอกว่าเขาอดอยากหิวโหยเหลือเกินเพราะเป็นวิญญาณพเนจร ถูกหมอผีใจซามมันบีบบังคับให้กินอาหารสดๆคาวๆประดุจผีปอบตะกละตะกลาม จึงอยากจะขอให้ช่วยจัดไก่ต้ม1ตัวเหล้าขาว1ขวดจุดธูป1ดอก แล้วก็ขอเสื้อกางเกงผ้าขาวม้าตั้งเส้นให้กลางแจ้ง พร้อมทั้งช่วยทำบุญถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์แล้วอุทิศส่วนกุศลให้เขา เขาจะได้ไปผุดไปเกิด และปวารณาตัวขอเป็นผู้รับใช้ อาจารย์สอในชาติหน้าต่อไปอีก อาจารย์สอก็บอกว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก แล้วก็รับปากกับเขาว่าจะไม่ส่งเขากลับไปหาเจ้าหมอผีอีก และจะช่วยให้เขาพ้นทุกขเวทนา เมื่อหมดกรรมจะได้ไปเกิดต่อไป อาจารย์สอก็สอบถามจากญาติคนไข้ว่าจะจัดการหาสิ่งของตามที่วิญญาณนายทองอยู่แจ้งความประสงค์ขอได้หรือเปล่า ญาติคนไข้ก็รับปาก วิญญาณนายทองอยู่ยังได้ขอให้อาจารย์สอช่วยถอดถอนอาคม กับสิ่งพันธนาการที่เขาถูกผูกมัดอยู่ข้างหลัง พร้อมกับแก้มัดมือเท้าจากการถูกอาคมของหมอผี อาจารย์สอก็อธิษฐานจิตถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบารมีให้ท่านได้ช่วยจัดการถอดถอนทำลายล้างแล้วก็เป่าไปที่คนไข้ถึง3ครั้ง วิญญาณนายทองอยู่ก็ร้องขึ้นด้วยความดีใจบอกหลุดแล้วหายปวดแล้วเป็นอิสระแล้ว ต่อจากนั้นวิญญาณของนายทองอยู่ก็หันมาก้มกราบอาจารย์สอ ปากก็พร่ำว่าเขาไม่เคยพบคนที่ใจดีแล้วก็พูดจาไพเราะแบบนี้มาก่อนเลย อาจารย์สอเห็นว่าเป็นเวลานานพอสมควรแล้วแล้วก็หมดเรื่องก็เลยเตือนเขาว่าให้ออกจากร่างไปได้แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นจะจัดการสิ่งของที่เขาต้องการให้เรียบร้อย วิญญาณกลับบอกว่าเขาน่ะสำนึกในบุญคุณและความดีของอาจารย์สอที่ไม่ทำรุนแรงกับเขา เขาอยากจะคุยต่อไปอีกอาจารย์สอก็บอกว่ามันดึกมากแล้วสมควรแก่การพักผ่อน วิญญาณนายทองอยู่ก็บอกว่าเขายังกลับไม่ได้เพราะว่า อาจารย์สอยังไม่ได้ทำลายรูปหุ่นแล้วก็เรียกวิญญาณของคนไข้จากรูปหุ่นมาเข้าร่างของคนไข้ซะก่อน ก่อนที่วิญญาณนายทองอยู่จะออกไป ถ้าไม่ทำอย่างนั้นขณะที่วิญญาณนายทองอยู่ออกไปจากร่างเนี่ยคนไข้จะเจ็บปวดอย่างหนักเลย อาจารย์สอก็ต้องอาศัยบารมีครูบาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งโดยตั้งจิตปรารถนาให้ท่านได้ทำลายหุ่น แล้วก็นำจิตหรือว่าวิญญาณคนไข้กลับมา ขณะนั้นก็อาจารย์สอก็ได้ยินเสียงว่ามาแล้วมาแล้วพร้อมกับคนไข้หงายหลังหลับลงไปที่พื้นกระดานห้องพระทันที หลังจากนั้นเพื่อนๆญาติของคนไข้ก็ช่วยกันปลุกแล้วก็เรียกชื่อคนไข้ สักครู่หนึ่งคนไข้ก็เริ่มรู้สึกตัวบอกขอน้ำทานหิวน้ำมาก พอเธอดื่มน้ำเสร็จก็หันไปมองรอบๆตัวด้วยความประหลาดใจ แล้วก็ถามเพื่อนๆและญาติว่ามาทำไมทำไมมารวมกันอยู่ที่นี่ไปไหนมากันตั้งแต่เมื่อไหร่ พวกเพื่อนๆก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอย่างย่อๆคนไข้ก็ฟังด้วยความงุนงง พร้อมกับบอกว่าความรู้สึกเหมือนกับฝันไปว่าตัวเองถูกมัดมือมัดเท้า กระดิกได้แค่นิ้วมือเท่านั้นแหละแล้วก็เหมือนอยู่ในที่มืดมิดไม่เห็นแสงสว่างอะไรเลย กับยังได้รู้สึกหนักคล้ายๆกับมีอะไรมาเกาะอยู่ที่เท้าข้างขวานะ อาจารย์สอก็จึงเห็นว่ายังคงมีอาการค้างๆอยู่บ้างก็จัดการรักษาให้ตามพิธีกรรม คนไข้ก็บอกว่าหายดีแล้วแต่ก็ยังมีความรู้สึกอยากจะปัสสาวะทันที คนไข้แจ้งว่าตลอดระยะเวลา6 เดือนที่ผ่านมาไม่รู้หรือว่าจำอะไรแทบไม่ได้เลยว่าทำอะไรลงไปบ้าง รุ่งขึ้นจากวันนั้นอาจารย์สอได้เดินทางไปธุระที่จังหวัดอื่นประมาณ3 วันหลังจากนั้นก็ย้อนกลับผ่านมาทางขอนแก่นอีกครั้ง ก็เลยไปเยี่ยมคนไข้ดูก็พบว่าร่างกายสดใสขึ้น อาการที่เคยเป็นก็ไม่ปรากฏอีกเลยแต่ก็มีอาการหวาดกลัวอยู่บ้าง อาจารย์สอก็แนะนำให้เธอเข้ามาที่กรุงเทพเพื่อรดน้ำมนต์สักครั้งจะได้หายกลัวแล้วก็สบายขึ้น แล้วต่อมาเธอก็มาอาบน้ำมนต์กับอาจารย์สอที่กรุงเทพจนสุขภาพดีแข็งแรงหายเป็นปกติดีเหมือนเดิมล่ะครับ เรื่องของผีเข้าผีสิงนี่อีกเรื่องหนึ่งครับเกิดที่ วัดเล็กๆในจังหวัดสุพรรณบุรี วันพระ15ค่ำชาวบ้านเขาต่างนำภัตตาหารมารวมกันจัดเป็นสำรับเลี้ยงเพลพระภิกษุสงฆ์ในวัด เป็นวันที่ชาวบ้านหยุดงานไร่นางานสวน เพื่อมาประชุมชุมนุมกันทำกิจกรรมในพระพุทธศาสนา ยากดีมีจนคนเฒ่าคนแก่ต่างก็มาพร้อมหน้า สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันอย่างแยกไม่ออก นี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตในชนบทที่เป็นเพียงสังคมเดียวที่มีเอกลักษณ์ไทยหลงเหลืออยู่ พระสวดมนต์จบแล้ว ชาวบ้านก็เตรียมจัดที่นั่งให้พระนั่ง ชาวบ้านวัดบ้านสารีก็พากันดำเนินกิจกรรมจนพระฉันเสร็จ เสร็จแล้วก็ยกภัตตาหารออกมาจากที่นั่งรอพระยถาสัพพีเพื่อจะอุทิศส่วนกุศล เมื่อพระสวดจบแล้วขณะจะลุกจากที่นั่นก็มีเสียงบอกโอ้ยปวดปวดโอ้ยโอ้ยเด็กสาวอายุสักประมาณสัก16 ปี ล้มลงนอนดิ้นครวญครางเอามือไปจับหน้าท้อง ผู้ใหญ่พากันเข้าไปดูอาการแต่ไม่ว่าจะทำยังไงเด็กสาวก็ไม่หยุดดิ้น ร้อนถึงกำนันต้องไปกราบพระองค์หนึ่งที่เรียกกันติดปากว่าท่านมหาให้ท่านมาดู ท่านมหาโบกมือให้ผู้คนถอยออกไป ท่านจ้องมองดูเด็กสาวคนนั้นด้วยตาใน จากการทำจิตให้นิ่งแล้วก็มองดูด้วยจิตภาพที่ท่านเห็นเป็นภาพของชายวัยกลางคนหน้าท้องอาบไปด้วยเลือด มีไส้ออกมากองต้องเอามือจับเอาไว้นั่งอยู่ข้างๆเด็กสาวนั่น มือข้างหนึ่งก็จี้ไปที่หน้าท้องเด็กสาวทำให้เด็กสาวดิ้นร้อง ท่านมหาก็ถามด้วยจิตร่างนั้นก็ตอบโต้ออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำด้วยจิตเช่นเดียวกัน ท่านเป็นพระมาจากที่อื่น ท่านไม่รู้จักผมหรอก แต่ชื่อผมนะชาวบ้านสารีเขารู้จักดี เพราะว่าผมทำให้พวกเขารู้จักแล้วก็จำผมไปตลอดกาล ผมชื่อเสนอครับ ออกไปจากเด็กก่อนสิแล้วค่อยพูดกัน เดี๋ยวฉันแผ่เมตตาให้นายเสนอก็จะได้สิ่งที่ต้องการ ปรากฏว่าเหมือนหนังอินเดียเด็กสาวหายจากอาการจุกเสียดหน้าตาเหรอเพราะตกใจว่ามานอนอยู่ได้ยังไง ท่านมหาไม่ว่าอะไรรีบแผ่เมตตาออกไปแล้วมองไปอีกที นายเสนอหน้าตาแจ่มใสเดินลงจากศาลาการประเรียนไปทันที ชาวบ้านก็งงไปตามๆกันต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามหาเก่งนะผีกลัวว่างั้น หลังจากนั้นท่านมหาก็ให้คนไปตามเฒ่าฟุ้งผู้อาวุโสของหมู่บ้านมาพบที่กุฏิ เลื่อนกาน้ำชาไปให้เฒ่าฟุ้งจิบน้ำชาแก้คอแห้ง ชาดีนี่เขาถวายมาก็เลยเอามาถวายท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสแล้วก็เอามาชง จิบซะจะได้คุยกันต่อคงจะยาวหน่อย นี่เฒ่าฟุ้งคนชื่อเสนอเนี่ยเป็นใครกันแน่ฉันอยากจะรู้จัก ไอ้เหนอมันตายไปนานแล้วครับเป็นลูกบ้านนี้ละมันตายโหงครับน่าสงสาร เป็นอะไรตายล่ะ มีนายทุนมาเปิดบ่อนท้ายบ้านทำให้ชาวบ้านไม่เป็นอันทำมาหากิน ไปหลงการพนันจนหมดเนื้อหมดตัว เจ้าเสนอเนี่ยมันเป็นคนขยันพ่อแม่ตายตั้งแต่มันเกิดมันก็อยู่กับลุงมัน มันเป็นคนขยันทำมาหากิน พอเห็นชาวบ้านมั่วการพนันจนฉิบหายขายตัวมันก็เกิดสงสาร วันหนึ่งมันก็เลยเข้าไปในบ่อน ไปถึงก็ไปยกมือไหว้คนที่เล่นการพนัน ปากก็บอกว่าหยุดเถอะครับพ่อแม่พี่น้องการพนันไม่เคยทำให้ใครรวยมีแต่เจ้าของบ่อนรวยอยู่คนเดียว พอเจ้าเสนอพูดจบก็มีอันเป็นหงายหลังผลึงเพราะว่าลูกน้องของนายบ่อนที่เป็นตำรวจ นอกเครื่องแบบนี่มาคุมบ่อนเถื่อนเอาด้ามปืนพกตบจนปากแตกล้มลงไปนอนกับพื้น แล้วก็บอกว่าไอ้เวรนี่วอนหาที่ตายซะแล้วไปให้พ้นอย่าเข้ามาเทศอีกนะไม่งั้นกูยิงมึงทิ้งแน่ ตอนนั้นบ่อนแตกเพราะชาวบ้านกลัวจะมีการฆ่ากันตาย พอเจ้าเสนอนี่มันก็นักเลงจริงคนหนึ่ง พอลุกขึ้นได้มันชักมีดซุยขึ้นมากระชับมือไม่พูดพล่ามทำเพลงละพุ่งปลายมีดเข้าหาตำรวจเลวคนนั้นอย่างไม่สะทกสะท้าน ปากมันก็บอกว่าคนอย่างพวกมึง หลวงเลี้ยงเสียข้าวสุกไปนรกซะเถอะพวกมึง ระยะประชิดอย่างนั้นหลบไม่พ้นหรอก ตำรวจเลวก็เหนี่ยวไกสามนัดเข้าที่ท้องของเจ้าเหนือจนไส้ออกมากอง มีดของเจ้าเหนือก็ปักอกด้านซ้ายของตำรวจคนนั้นเหมือนกันมิดด้ามเลยหมดแรงกระชากออก เจ้าเหนือหงายหลังพลึงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตายก่อนจะถูกนำส่งโรงพยาบาล ส่วนตำรวจคนนั้นไม่ต้องพูดถึงนะตายคาที่ ชาวบ้านก็พากันหามร่างเจ้าเหนือมาที่วัดจัดการต่อโลงใส่ศพ ส่วนตำรวจคนนั้นไม่มีใครสนใจกว่าทางการจะรับแจ้งจากกำนันมาพลิกศพ เพราะว่าการคมนาคมตอนนั้นมันลำบากครับนอนขึ้นอืดเหม็นเน่าอยู่ที่บ่อนท้ายบ้านนั่นแหละ สอบสวนแล้วก็เอาศพไปทำพิธีมีธงชาติคลุมเพราะถือว่าตายในขณะปฏิบัติหน้าที่ หน้าที่อะไรของมันไม่รู้ แล้วเจ้าเสนอในหลังจากตายแล้วเป็นยังไงบ้างโอ้เฮี้ยนชะมัดเลยครับ หลอกคนไปทั่ว งานศพที่ไหนมีการตั้งบ่อนเนี่ยเป็นต้องวิ่งกันกระเจิงเจ้าเหนือมันหลอกสะบัดเลย หลายคนถูกมันหลอกหลอนจนหัวโกรนทุกวันนี้มันก็ยังไม่ไปไหน หลังจากรู้เรื่องแล้วท่านมหาก็เตรียมการเพื่อจะพบกับผีเจ้าเสนอในตอนกลางคืนเพื่อสอบถาม ท่านนั่งสมาธิ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปถึงฌานอธิษฐานจิตเรียกเจ้าเสนอ มันก็ปรากฏในสมาธินั่นแหละกำหนดจิตออกจากสมาธิแต่ยังคงจิตที่ไม่ส่ายไปมา ทำให้สามารถมองเห็นเจ้าเสนอได้โดยตาเนื้อและพูดคุยด้วยจิต ตายไปตั้งนานแล้วโยมทำไมไม่ไปไหนคอยหลอกคอยหลอนผู้คนเขาไม่รู้จักผิดเลยเหรอ ผมจะไปไหนได้ล่ะครับ ก็ผมมีเวลาอีกตั้ง30 กว่าปีกว่าจะถึงตายจริงๆ แต่ที่ผมตายนะกรรมมันเล่นงานผมเขาให้ผมก็เลยต้องอยู่ในภพที่ไปไหนไม่ได้ แล้วไปไหนไม่ได้ทำไมต้องหลอกเขาด้วย ใครบอกผมหลอกเขา ผมให้เขาเห็นนะเพราะผมหิวผมอยากกินบุญกินทาน แต่พวกเขากลัวแล้วก็ลืมนึกถึงผมไป เวลาที่ผมยังมีชีวิตอยู่ผมช่วยชาวบ้านไปทั่วจนได้ตำแหน่งคนขยันประจำตำบลแต่พอผมตายกลับไม่มีใครนึกถึงเลยมันน่าน้อยใจไหมครับ มันบาปนะเสนอทำอย่างนั้นผมไม่ได้หลอกเขาแบบเอาเป็นเอาตายนี่ครับ ผมส่งเสียงบ้างทำให้เขารู้ว่าเป็นผมบ้าง หลายคนก็เห็นผมเป็นแต่เงารางๆผมก็สื่อได้อย่างนี้เท่านั้นจะให้ผมบอกเขาเหมือนท่านมหาไม่ได้หรอกครับผมไม่ใช่มนุษย์นี่มันคนละเรื่องกัน เอาละทีนี้เวลาจะไปบอกใครก็ใช้วิธีใหม่สิ อย่าไปสิงแล้วก็บอกเขาว่าเจ็บโน่นเจ็บนี่หรือว่าส่งเสียงอัญชวนขนลุก จงบอกเขาตรงๆไปเลยจะได้ไม่อ้อมค้อม เจ้าเสนอหายแวบไปเลย พอรุ่งเช้าก็มีคนมาตามท่านมหาให้ไปดูลูกชายที่ถูกผีสิง ท่านมหารู้เลยว่าเจ้าเสนอแน่ก็ครองผ้าแล้วไป พอขึ้นไปเผชิญหน้ากันท่านมหาก็ถามอ้าวนี่มาสิงเด็กอีกทำไม ผมชื่อเสนอเป็นลูกบ้านนี้ มาสิงเด็กเพราะหิวต้องการบุญ และต้องการสื่อว่าเวลาทำบุญอย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เอ่ยชื่อเสนอคนเนี้ยพร้อมนามสกุลเดี๋ยวจะได้รับกุศล นี่เล่นอุทิศญาติโกโหติกาตัวเอง แล้วไอ้เหนือคนเนี้ยเวลามันดีๆมันช่วยงานไว้ตั้งเยอะทำไมไม่ให้มันบ้าง กำนันที่มาดูเหตุการณ์ด้วยก็รับปากว่าจะจัดทำสังฆทาน พรุ่งนี้เพลให้เจ้าเสนอมารับเจ้าเสนอก็ออกจากร่างเด็กไป ท่านมหาก็เพ่งด้วยตาในด้วยจิตก็เห็นมันก้มลงกราบแล้วก็ละลายหายไปในอากาศ ก็ดีใจว่าสำเร็จละทีนี้ พอวันรุ่งขึ้นตอนเพลชาวบ้านก็นำภัตตาหารมาเลี้ยงพระแบบสังฆทาน แล้วก็อุทิศให้เจ้าเสนอคนเดียว ท่านมหาก็จ้องดูด้วยตาในเห็นมันนุ่งขาวทั้งชุดหน้าตาแจ่มใสผิวเปล่งปลั่ง นี่แหละผลบุญที่อุทิศให้ พอญาติโยมกลับหมดแล้ว เจ้าเสนอก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าท่านมหาแล้วก้มลงกราบขอบพระคุณผมได้กินเต็มอิ่มครั้งนี้แหละครับ ผมขอขอบพระคุณท่านมหามาก ต่อไปเขาคงอุทิศบุญให้ผมทุกครั้งและผมจะได้ไม่ต้องไปสิงใครอีก เสนอคราวนี้ไปขอบคุณชาวบ้านเขา อำนาจทางดีนี่มันไปส่งกลิ่นบอกเขาอย่าเอากลิ่นศพนะ กลิ่นดอกไม้อะไรก็ได้ที่มันไม่มีในท้องถิ่นนะเขาจะได้รู้ว่าขอบคุณเขานะ พอคืนนั้นชาวบ้านทุกหลังคาเรือนก็ฝันเห็นเจ้าเสนอในชุดขาวไปกราบขอบคุณ แล้วก็มาเล่าตรงกันในตอนเพลวันรุ่งขึ้นแต่เรื่องกลิ่นนี่ไม่มีใครบอก พอทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าเสนออีกครั้ง คราวนี้กลิ่นหอมประหลาดก็ฟุ้งศาลาการประเรียน ทุกคนทำจมูกฟุดฟิตแสดงว่าได้กลิ่น ท่านมหาก็เพ่งดูด้วยตาในเห็นเจ้าเสนอเอาดอกไม้มาโปรยปลายไปทั่วศาลาการประเรียน ท่านมหาบอกว่าตั้งแต่นั้นมาเจ้าเสนอไม่เคยเข้าสิงคนอีกเลย ชาวบ้านก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้มันทุกวันพระ ท่านมหารูปนี้ปัจจุบันมรณภาพแล้ว เรื่องนี้พระมหาวีระหรือพระราชพรหมยานอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าซุง ท่านเขียนระลึกถึงเหตุการณ์ไว้อย่างละเอียด ท่านบอกว่าสัมภเวสีแบบนี้มีมากทำบุญแล้วก็เอ่ยอุทิศให้สัมภเวสีบ้างนะพวกเขาก็จะเป็นสุขตามอัตภาพที่เขาเป็นอยู่นะครับ